สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้จะมาสอนการกดแย่งบอลทีละ สอง คนสำหรับมือใหม่กันนะครับ การกดแย่งบอลทีละ สอง คนจะมี สอง สเต็ปนะครับ สเต็ปแรกคือการกดให้นักเตะของเราวิ่งไล่บอลโดยที่วิ่งไล่บอลอัตโนมัติทั้ง สอง ตัวนะครับ สเต็ปที่ สอง คือการกดวิ่งไล่บอลอัตโนมัติตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเราบังคับทิศทางเองนะครับ มาเริ่มที่สเต็ปแรกก่อนนะครับ แบบวิ่งไล่บอลอัตโนมัติทั้ง สอง ตัวนะครับ คือการกด pressure ค้างไว้แล้วลากนิ้วขึ้นด้านบน โดยที่ไม่ต้องกดปุ่มอะไรเพิ่มเติมนะครับ แล้วนักเตะของเราจะวิ่งไล่บอลอัตโนมัติทั้ง สอง ตัวนะครับ ต่อมาสเต็ปที่ สอง แบบไล่บอลอัตโนมัติตัวหนึ่งบังคับทิศทางตัวหนึ่งนะครับ ก็คือการกดปุ่ม pressure ค้างไว้แล้วลากนิ้วขึ้นด้านบน และมาบังคับทิศทางที่อยู่ซ้ายมือของเรานั่นเองครับ จะสังเกตเห็นว่านักเตะที่เราวิ่งไล่บอลสองตัวจะมีชื่ออยู่บนหัวตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งจะไม่มีชื่ออยู่บนหัวนะครับ ตัวที่เราบังคับทิศทางเองก็คือตัวที่มีชื่ออยู่บนหัวนั่นเองนะครับ สุดท้ายแนะนำการที่เรากดบังคับนักเตะทีละหลาย ๆ ตัวให้เราฝึกฝนและรู้จังหวะให้เป็นนะครับ เทคนิคนี้สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ในหลาย ๆ รูปแบบเลยนะครับ ตัวที่เราบังคับทิศทางเองไม่ได้เจาะจงว่าเราต้องไปไล่บอลอย่างเดียว เพราะมีอีกตัวหนึ่งที่ไล่บอลอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เราบังคับทิศทางเอง เราก็สามารถเอาไปดักบอลไปประกบกองหน้า หรือตัวอื่น ๆ ของฝ่ายตรงข้าม หรือว่าในรูปแบบเทคนิคของเราที่จะมาประยุกต์ใช้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลาย ๆ คนนะครับ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ติชม หรืออยากให้ทำคลิปอะไรต่อไป สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ